นี่ครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับผมลงข้างทาง นอนตะแคงอยู่แบบนี้ครับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชายนะครับ อาสากู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลือนะครับเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับโดยกู้ชีพสามหนึ่งสองนะครับผมเข้าทำการช่วยเหลือ นะครับเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นรถยนต์กระบะตีตู้ทึบนะครับตู้เย็นนะครับผมมุ่งหน้ามาจากปากแพรกนะครับถนนสามห้าเจ็ดสี่นะครับผม เข้าสี่แยกเขาน้อยตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับหลักกิโลเมตรที่เนี่ยครับ เฉียดหลักกิโลไปนิดเดียว นะครับเฉียดหลักกิโลไปนิดนิดเดียวเอง นะครับทำให้รถพลิกตะแคงอยู่แบบนี้นะครับผู้บาดเจ็บนั้นได้รับบาดเจ็บแล้ว กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงก็เข้าทำการช่วยเหลือ เคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงเป็นที่เรียบร้อยครับผมครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลปลวกแดงเป็นที่เรียบร้อยครับตกเข้าป่าในนี้นะครับตรงนี้จะเป็นป่ากฐินนะครับตรงนี้จะเป็นป่ากฐิน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้ปลอดภัยนะครับ
สามสามเปลี่ยน
ลักษณะนี้เลย สวัสดีครับ
ทิ้งก่อน
นี่ครับ
แล้วตรงนั้นก็เป็นไอ้นั่นด้วยดิเป็นขึ้นขึ้นได้ป่ะน่าใช่ เข้าวงนั่นแหละ เออเออแตก
เข้าเต็มเต็ม นี่ครับ โชคดีมากๆ ผู้บาดเจ็บเป็นชายนะครับผมส่งโรงพยาบาลปลวกแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ